สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนไฟรถ Suzuki Ciaz นะคะ พอดีลูกค้ามาแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นตัว F3C Canbus นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยน Suzuki Ciaz นะคะ ตัวนี้ใช้ขั้ว H11 นะคะ
ก่อนอื่นก็ นะครับ มันจะมีฝาครอบกันฝุ่นแล้วก็กันน้ำอยู่แล้วก็ บิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บ เพื่อคลายเกลียวออก แล้วก็เปิดฝานะครับ ทีนี้ผมจะถอด ตัวหลอดไฟของเดิมออก อันนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับ ทวนเข็มนาฬิกาเช่นกัน ตัวหลอด H11 จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้านหลัง สังเกตนะครับจะเป็นขั้ว H11 ถอยหน่อยไหม
โอเคค่ะ โอเค
ก็ทีนี้เรามาดูตัวหลอด LED นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมตัวหลอด LED นะครับ ระบายความร้อนด้วยพัดลม แล้วก็ตัว driver นะครับ สามารถถอดเปลี่ยนจากของเดิมได้เลย ตัวขั้วต่อ พิน 4 พินนะครับ แล้วก็จะมี ร่อง นะครับ เพื่อกันพลาดนะครับ เสียบเข้าปุ๊บจะมีโอลิงกันฝุ่นกันน้ำ แล้วก็มีตัวฝาครอบหมุนเกลียวอีกชั้นหนึ่ง นำตัวปลั๊กนะครับ H11 ที่ตรงรุ่น เสียบเข้าของเดิม ให้ตรงกับเขี้ยวล็อกตามนี้นะครับ เพราะว่าเขี้ยวล็อกจะมีด้านเดียว ล็อกแล้วก็จะเข้าล็อกประมาณนี้นะครับ นำตัว driver เก็บเข้าด้านใน โอเคทีนี้ก็ เก็บตัวบาลานซ์แล้วก็หมุน เขี้ยวนะครับให้มันตรง
เราเอาตัวกล่องใส่เข้าไปในโคมไฟนี่สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับไม่มีปัญหาครับ สังเกตตัวสายไฟจะอยู่ตำแหน่ง6 นาฬิกา ตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ
ครับแล้วก็ ปิดฝาครอบได้เลย เรียบร้อยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเฮียลองเปิดได้เลยค่ะว่าติดหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะว่าพอเปลี่ยนไปแล้วติดหรือเปล่านะคะ Suzuki Ciaz นะคะใช้ขั้ว H11 ค่ะ โอเคเปลี่ยนไฟต่ำนะคะติดเหมือนเดิมไม่ต้องดัดแปลงนะคะ โอเค ค่ะ อีกครั้งหนึ่งจะเป็นหลอดฮาโลเจนที่ยังไม่เปลี่ยนนะคะเวลาเปิดสูงต่ำจะเห็นเลยว่าไฟที่เป็น LED จะสามารถเปิดได้เร็วกว่านะคะ โอเคขอบคุณค่ะ S3C นะคะ